เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงการรณรงค์ลดการใช้บริการส่งอาหารเพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว และลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์บริเวณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จุฬา Right ไร้ขยะ Single Plastic โดยกลุ่ม 7 I look too good to be alone ค่ะ เชิญรับชมการนำเสนอได้เลยค่ะ
ครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ทำให้ห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารปิดตัวลง รวมถึงมีมาตรการกักตัว ด้วยเหตุนี้ความต้องการในการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่จึงเพิ่มมากขึ้น ในการสั่งอาหารแต่ละครั้งมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือ Single Use เช่น กล่องอาหาร ช้อนส้อมพลาสติก ถุงพลาสติกเป็นจำนวนมาก ปัญหาที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากขยะพลาสติกและปัญหามลภาวะที่เกิดจากการขนส่งฟู้ดเดลิเวอรี่นั้น เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ ทางกลุ่มเราได้ทำการศึกษาค้นคว้า และพบว่าวิธีการแก้ไขปัญหา ขยะที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่นั้นมีหลายวิธี แต่ว่าวิธีที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นยังไม่มีใครให้ข้อมูลว่าทำไมถึงต้องลดขยะพลาสติกที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ทางกลุ่มเราจึงได้จัดทำโครงการจุฬาไลท์ขึ้น เพื่อสร้างโปสเตอร์ ที่แสดงผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ในพื้นที่บริเวณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์คือเพื่อสำรวจปริมาณพลาสติก และปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่และเพื่อลดปริมาณพลาสติกและปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่โดยมีเป้าหมายการลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ 1 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
โดยกลุ่มของพวกเรานะคะก็ มีวิธีการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่หนึ่งก็คือเพื่อสำรวจปริมาณพลาสติกและปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ ก็คือพวกเราจะใช้ช่องทาง ตอบแบบสอบถามผ่าน Google Form นะคะ โดยมีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 50 คน เป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์ในวันที่ 2-7 เมษายน 2564 แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยมาคำนวณหาค่าเฉลี่ย โดยเราจะคำนวณหาค่าเฉลี่ยของปริมาณพลาสติกต่อการสั่ง 1 ครั้ง ระยะทางที่ใช้ในการส่งอาหาร 1 ครั้ง ทั้งหมดดำเนินการในวันที่ 8 เมษายน 2564 ค่ะ ต่อมาวัตถุประสงค์ที่2นะคะ ก็คือเพื่อลดปริมาณพลาสติกและปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่โดยในขั้นตอนแรก พวกเราจะ สร้างสื่อโปสเตอร์และนำเสนอข้อมูลผลกระทบที่เกิดจาก ปริมาณพลาสติกและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ โดยในขั้นตอนนี้จะดำเนินการในวันที่ 8 ถึง 13 เมษายน 2564 หลังจากนั้นพวกเราก็จะสร้างบัญชี Instagram นะคะ โดยมีชื่อว่า cu_right ในวันที่ 13 เมษายน 2564 ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำโปสเตอร์และรูปภาพ มาลงในบัญชี Instagram ดังกล่าว แล้วก็ดำเนินกิจกรรมก็คือถ่ายรูปคนเดียวมันไม่คูล มาถ่ายรูปคู่ลดพลาสติกกันดูไหม ซึ่งดำเนินการในวันที่ 27 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราดำเนินการไปแล้ว เราก็จะ เก็บข้อมูลการลดลงของคาร์บอนไดออกไซด์จากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ โดยใช้วิธีการเดิมนะคะ ก็คือการตอบแบบสอบถามผ่าน Google Form จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 50 คนเดิม ดำเนินการในวันที่ 27 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2564 หลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลที่ได้มาสรุปผลของโครงการในวันที่ 3 ถึง 5 พฤษภาคม 2564 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพการโปรโมท ข้อมูลต่างๆลงใน IG cu_right ของพวกเรานะคะ
ผลการดำเนินงานนะครับ ข้อที่1นะครับ การสำรวจปริมาณพลาสติกและปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับ ซึ่งผลจากการดำเนินงานการสำรวจนะครับ ใน 1 สัปดาห์ มีจำนวนการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 3.58 ครั้งครับ ต่อไปเลยครับ ซึ่งปริมาณขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือ Single Use Plastic นะครับ จะมีการใช้ประมาณ 8.32 ชิ้น ระยะทางในการจัดส่งอาหารแต่ละครั้งเฉลี่ยอยู่ที่ 3.55 กิโลเมตร ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เมื่อมาทำการ คำนวณหาปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ออกมาเป็น 0.101846 กิโลคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ข้อที่ 2 นำเสนอข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์โปรโมทกิจกรรม และดำเนินกิจกรรมถ่ายรูปคนเดียวมันไม่คูล มาถ่ายรูปคู่ลดพลาสติกกันดูไหม ซึ่งผลจากการดำเนินกิจกรรม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน โดยแบ่งเป็นผู้ที่เลือกไม่รับช้อนพลาสติกเมื่อใช้บริการฟู้ดเดลิเวอรี่จำนวน 18 คน ผู้ที่ใช้บรรจุภัณฑ์รักโลกจำนวน 2 คนครับ ข้อที่ 3 การสำรวจการลดลงของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่หลังชมสื่อโปสเตอร์ ซึ่งผลจากการสำรวจนะครับ ใน 1 สัปดาห์มีจำนวนการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2.64 ครั้ง ระยะทางในการจัดส่งอาหารแต่ละครั้งเฉลี่ยอยู่ที่ 2.86 กิโลเมตร ก่อให้เกิดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 0.01487 กิโลคาร์บอนไดออกไซด์ครับ อภิปรายการดำเนินงานข้อจำกัดของการดำเนินงานนะครับ ข้อที่ 1 นั่นก็คือกิจกรรมโลกสวยด้วยมือเราช้อนส้อมหลอดเธอไม่เอาเราขอนะ ถูกยกเลิกกระทันหันเนื่องจากมีปัญหาจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ที่รุนแรงขึ้นทำให้กิจกรรมไม่ได้รับการอนุมัติจากทางมหาวิทยาลัย ข้อ 2 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมถ่ายรูปคนเดียวมันไม่ครู มาถ่ายรูปคู่รถพลาสติกกันดูไหม ไม่ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด เนื่องจากการดำเนินการโพสต์เชิญชวนและระยะเวลาในการโปรโมทนั้นยังไม่มากพอครับ
ต่อไปเป็นส่วนของการอภิปรายการดำเนินงาน ในส่วนการขยายขอบเขตความตระหนัก โดยเริ่มจากตนเองค่ะ ทางกลุ่มเราเนี่ยได้ลดจำนวนการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ให้น้อยลงค่ะ โดยในการสั่งแต่ละครั้งก็เลือกที่จะไม่รับช้อนส้อมพลาสติกด้วยค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของคนอื่นค่ะ ทางกลุ่มเรานะคะ ได้เชิญชวนคนใกล้ชิดตั้งแต่คนในครอบครัว ญาติพี่น้องรวมถึงเพื่อนๆ ให้มาช่วยร่วมกันลดพลาสติก และคาร์บอนไดออกไซด์ร่วมกันค่ะ โดยใช้ช่องทาง Instagram ค่ะ เพื่อให้คนภายนอกเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบ และเข้าถึงโครงการลดพลาสติก และคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่ได้ในวงกว้างขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของสิ่งมีชีวิต ระบบนิเวศและโลกค่ะ การที่ผู้คนในสังคมค่ะ สามารถสร้างพฤติกรรมในการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนเนี่ย ก็จะส่งผลดีต่อมนุษย์แล้วก็สัตว์โลกอื่นๆ ในสปีชีส์อื่นด้วยค่ะ และเมื่อปัญหาสิ่งแวดล้อมค่อยๆหมดไปค่ะ ระบบนิเวศในพื้นที่ต่างๆ ก็จะฟื้นฟูตาม จนเกิดความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลาย ส่งผลให้โลกของเราเกิดความสมดุลอย่างยั่งยืนค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ ในด้านของสิ่งแวดล้อมนั้น ปริมาณขยะพลาสติก และคาร์บอนไดออกไซด์จะลดน้อยลง และส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลก หรือ climate change นั้นลดลงด้วยค่ะ ต่อไปเป็นด้านของสังคมและสุขภาพค่ะ อากาศในตัวเมืองจะได้เป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้น ซึ่งทำให้ปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจของคนในสังคมเนี่ยลดน้อยลงด้วยค่ะ ต่อไปเป็นด้านเศรษฐกิจค่ะ จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ให้กับร้านค้าอื่น ๆ ที่ไม่ได้เข้าร่วม Food Delivery ทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ร้านค้าในพื้นที่ที่เข้าร่วม Food Delivery ก็จะสามารถลดต้นทุนในด้านของบรรจุภัณฑ์ได้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของ SDG นะคะ การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยโครงการของเราค่ะ ตรงกับ SDG 2 ข้อ ข้อแรกคือข้อที่ 12 ว่าด้วยเรื่องการรับรองแผนการบริโภคและแผนการผลิตที่ยั่งยืน และข้อที่ 13 เป็นการดำเนินมาตรการเร่งด่วนเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและผลกระทบค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของการสรุปผลการดำเนินงานในวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ที่ว่าด้วยเรื่องการสำรวจปริมาณขยะพลาสติกและคาร์บอนไดออกไซด์